บัดนี้ อ้าว ในตอนนี้ เจ้าหัวหลานจารย์ประจวบ หน่อนาบุญ ขอไขแถลงสีเตือนสติทุกหมู่เหล่า เดี๋ยวนี้เฮากันพี่น้องกำของอยู่บ่เซา เพราะว่าข้อยและเจ้าไปท่งกะหาปลา ลงท่งนากะหาหอยเขียด จะนามาต้ม จักแม่นงมหรือแม่นซ่อนกวน จนว่าน้องกุนคุณ ได้อีหยังกะใส่ของ โตใดเต้นกะลั่นขาม เห็นนกบินอยู่ผ่านฟ้า และโอ้ย ปืนปัดไล่ยิงนำ ปืนปัดไล่นำยิง พวกงูลิงกวางฟานมังองค์กับเมิดเลว บ่มีแนวกันเหลือข้างกุญชะโลสร้างใจ ฝูงคนเห็นกะบ่ได้เม็ด ทำข้าแล้วก็เป็น บ่มีทางสิหลีกเว้น สัตว์อื่นก็คือกัน เดี๋ยวนี้เสือกะสูญพันธุ์ ป่าดงกะเบิดเกลี้ยง บ่มีเหลือบ่มีเสียงกันพงพันธุ์กะเป็นเป่า โอ้ย พวกนกเจ้าบินผ่านได้ บินผ่านพายได้ลาน้ำแม่นอยู่หนอง อ้าวนกเกนแมนเคยคำฮ้องเนตรลาภัย อยู่นุ่นน้ำนกกระทำที่เคยบินในสังลานอนน้องกวาง ส่วนว่ากวางฟานเหม็นกะเน้นลาป่าไม้ยายส่วนนกใส่ เป็ดปองเป่าในลาเลียว ก็งัว คน เหลียวเบิ่งเตียงอยู่จนจนตั้งแต่ก่อนกันนี้หลายน้อยโยมน้อม เดี๋ยวนี้ตายกันเขาคนผู้สัตว์สาเสื่อม บ่มีเหลือหลอทางกินยัง บ่มีอัง สัตว์ที่ยังกะอยู่หน่อยบอดนั้นมืออาจเสื่อมสูญ เพราะว่าคนเฮานั้นแน่มันได้กอดเหตุบุญ กันเห็นเนกะทำลาย กินจน ไว้ หอดตัวจุดทองนาคันเข็นพอ บ่มีพอ หรือแพงไว้ หัวกบอยู่ในไง ให้มันไข่ตัวใหญ่ได้ ตัวใหญ่นั้นก็แม่นอามตัวน้อยหน่อย ก็แม่นอามตอง นะเขียนก่อนมาบอกพี่น้อง เขียนก่อนมา เอ้ยก่อนมาบอกพี่น้องให้เฮาซอย สายัง ดีในครอบครัวเฮา บ่อึดกินกะว่าพอ ใครบาง หวกในน้ำปานหรือปางบัดใหญ่มา กะพอดำ ให้รักษาเอาไว้บ่ทันนานมันกะใหญ่ จังค่อยกินจังค่อยใส่ที่ทำได้แต่บ่นอน เดี๋ยวนี้ยากกะดอนโอ้ยพอเขาก็อาหังกัน เข็น ว่าเฮาทำลายฟันยาลงน้ำเลี้ยง ฝูงงูปูปลาน้อยบักหอยนา เกิดตายหัง เข้าใจผิดน้องมีป้าเอายาขามยาอยู่ของนาง ยามฝนตกจากฟ้ายากะเล่นลงไหล ยากะเล่นลงไหลสูงพวกพ่อลุงอ่านจอยสู่ นกโต ลาม พอลิดยา สิไปเข้ากัดในภูมิจนท้องพัง บ่มีทาง ว่าสิเกตถึงข้าวแย่คอยระวัง วางเว้นนี่กะจี้ไปแล้วคู่หนึ่งมีใหญ่กะย้อนยานี่ละจังคอยสัวนโตดลาม ยาโศกัง โศกีบัดหากมีอารมณ์ค้างนะ หูจักทางสวรรค์ฟ้าผู้ใดไปกะบ่อัง บ่มีทางพลาดพลั้งไปได้ผู้สุคน เริ่มตั้งแต่ เริ่มแต่ต้น บริจาคทำทาน กะประมาณพอดี อย่าได้ทันจนเจียง รักษาศีลเคียงมือ กะยังคายไปได้ ง่าย ภาวนา อย่าถิ่มสวรรค์ฟ้า แม่น สิไปเทอยู่แคบเมือง กัลยาณัง กัลยากันนี้ใครทำดี กันซุมื้อ มื้อละน้อยก็ยังดี ปาปะกัง ปาปะกาลี จะปาปะกังให้ปล่อยวางความชั่ว โอ้ย อย่าสิกลัวบัดยังค้าง และเป็นคนได้ดีเด่น บัดหาตายสิได้ค้าง สิไปฟ้าแม่นแน่นอน อยากก็เรื่องเดือดร้อน ในขอสอนสั่ง ผู้ฟังกลอน นะ โอ้ยอยากก็เรื่องเดือดร้อนแม่สอนกุฉันสอนสั่งผู้ฟังกลอน อยากให้ คนทั้งมวลในสุขกะเย็นมาสิ้นซอย รักษาศีลที่เพียงน้อย ทำดีบ้าง นี้ ทำประมาณพอดีอย่าสะให้เดือดร้อนเจ้าของเด้อเดือดพอโยม คนพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิไปกับกลมขอสิ่งกันศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสร้อยตัวเองคิดไป เนาะโยมเจ้า อันดับแรกโยมเจ้าโยมเฒ่าโยมสาวและอ้ายบ่าวต้องทำดีใส่เจ้าของบางจังค่อยเบานอกโนปน บุญเจ้าของบ่ทำสั่งไปหานบอธิษฐาน แม่นผู้ใด ทำเหตุกะสร้างเป็นนอเจ้า บุญบ่หลายปานนั้น คือเมกุศดีขอพร10 ประการก็ได้ อยู่ โยมฟังพวกพ่อตูและแม่ตูหูอยู่บ่บุญเจ้า นอกซ้ำใด บ่มีไผ นั่นเลวสิบุญหลายคือทานเมกุศดีสิลงจากฟาร์มขอพรเลว ประเสริฐสมเอ ตัวเจ้าควางมีบุญเลวจังค่อยกลับกลมพื้นที่โยกสรรเสริญ นี่จังแม่นความจริงอย่าตอบวอนลบแบบลมเลง นบหาลีกนบหาเบือครั้งที่สองกนบไปอันใหม่ ครั้งที่สามกนบอธิษฐานไปแนวอื่นจากเทวะองค์ใด เพิ่นสิเต่งให้เจ้า นอโยม เจ้า ให้คิดเอา คนบ่แม่นน้อยๆจักสิเต่งแนวใด ให้จำไป กันเด้อโยมให้เจอจำ เอาไว้ ก่อนสิลงเอาไว้ สิผ่อนส่งกะลงปัง อิตถิตังปัตติตัง สิอวยลงนกเอาไว้ ในตอนนี้เทศนา มื้อละน้อยสิถอยลงโค้งไว้ ผู้ที่ฟังเทศน์คืนนี้ ผู้ที่ฟังมื้อนี้ ให้เจ้าร่ำ ให้เจ้ารวย อายุยืน จนฮอดร้อย มีแฮงสูง อย่าอ่อนโค้ง สวัสดีครับ พอละนี่ เทศน์ให้ฟังนิดๆ หน่อยๆ เทศน์เล่นพอได้เปิดฟัง <laughs> เทศน์ไปแต่ฟังเจ้าของครับ บางครั้งบางเทื่อโยมเพิ่นกะใส่พระเกินเหตุอยู่ <laughs> มีหลายบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยมานั่งแหล่เล่น ขอบคุณหลายๆ ครับ ให้มีบารมีสูงๆ เด้อ ปรารถนาแนวใดก็ได้แนวนั้น ว่าพระสงฆ์องค์เณรของพวกเฮา ให้บารมีสูงๆ ปรารถนาแนวใดก็ได้แนวนั้น บ่ว่าโยม ว่าทุกๆ ท่านนะครับเด้อ นอนก่อน นี่ยากเวียกนำงาน คิดฮอด บ่ได้คอมเมนต์ให้ทุกคนเลยละมื้อนี้ยากหลาย 2-3 มื้อผ่านมาแล้ว เดี๋ยวผมติดตาม มื้ออื่นผมว่างครับ บ๊ายบาย สาธุครับ